คุณผู้ชมคะเรื่องของแนวทางการปฏิรูปประเทศช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงของการรอแนวทางที่ชัดเจนจากสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะว่าจะเดินหน้าปฏิรูปประเทศกันอย่างไรค่ะขณะที่ภาคประชาชนช่วงนี้ก็มีการจัดเวทีระดมสมองกันหลายๆเวทีคู่ขนานกันไปนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเรื่องของการปฏิรูปหนึ่งในเวทีที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ค่ะได้มีตัวแทนที่พูดถึงการปฏิรูปทั้งในเรื่องเศรษฐกิจการศึกษารัฐวิสาหกิจสื่อและอีกหนึ่งมิติที่สำคัญก็คือการปฏิรูปแนวคิดและจิตวิญญาณนะคะซึ่งที่ผ่านมามักจะถูกมองข้ามค่ะ
อย่างไรนะคะ เป็นหัวข้อที่คงหมายเหตุพุทธทาส
ในเวทีสัมมนาสาธารณะปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปอะไรและอย่างไรโดย
ปัญโยนะคะ ได้อย่าง
TDRI
สมบูรณ์มาก
จัดให้ตัวแทนของ Eisenhower Fellowships ในประเทศไทยร่วมระดมสมองเรื่องแนวทางปฏิรูปประเทศค่ะ โดยที่ปรึกษา TDRI
สวัสดีครับท่านที่ปรึกษาและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ย้ำถึงหลักคิด 5 ประการที่จะต้องกำหนดเพื่อวางแนวทางการปฏิรูปเศรษฐกิจ
ผมอาจจะใช้ช่วงเวลาสั้นๆในช่วงแรกพูดถึงว่าหลักคิดสำหรับการปฏิรูปเศรษฐกิจ
ก็คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ
ต้อง
ไทย
ส่งเสริมการแข่งขันทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างโปร่งใสและเท่าเทียม
วันนี้เน้นเรื่องการ ปฏิรูปนโยบาย
ผมคิดว่าเราต้องส่งเสริมการแข่งขัน
ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม สร้างภูมิคุ้มกันให้
ของทางภาครัฐ
ได้นะคะทุกวันนี้สื่อต้องทำงานแข่งขันกันมากขึ้นจริงๆเพราะว่าทีวีดิจิทัลก็เพิ่มมากขึ้น
กับระบบเศรษฐกิจไทยและการประสานผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อป้องกันความล้มเหลว
ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพมากกว่าเรื่องของ
มวลชนไทยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ อาจารย์อมรวิวัฒน์
การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับระบบเศรษฐกิจไทยนะครับหนีไม่พ้นว่าเราเผชิญความผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อระบบเศรษฐกิจเป็นระบบเศรษฐกิจที่เปิดกว้างมากขึ้นนะครับเราเจอภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะครับ นโยบายการเงินวันนี้ Federal Reserve จะลดนโยบายการเงินที่อัดฉีดเงิน ที่เราเรียกกันว่า QE นะครับก็กระทบกับระบบการเงินในประเทศไทยภัยธรรมชาติเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นราคาสินค้าเกษตรในตลาดโลกกระทบไปสู่แม้กระทั่งชาวนาระบบครัวเรือนในภาคชนบทของไทยนะครับนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันทั้งตั้งแต่ในระดับครัวเรือนระดับหน่วยธุรกิจบริษัทไปจนถึงระดับเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เรื่องการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจในเวทีเห็นว่าจะต้องปรับทัศนคติเพื่อให้เข้าใจว่ารัฐวิสาหกิจเป็นสมบัติของชาติและควรที่จะตั้งองค์กรอิสระเพื่อดูแลให้โปร่งใส สถานการณ์ปัจจุบันก็คือองค์กรรัฐวิสาหกิจยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.สังกัดกระทรวงการคลัง ขณะที่นักวิชาการด้านการศึกษาสะท้อนว่าความพยายามปฏิรูปการศึกษาเกิดขึ้นมากว่า2ทศวรรษแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะครั้งนี้จึงควรปฏิรูปเชิงระบบและเนื้อหาโดยมุ่งเน้นให้ระดับท้องถิ่นจัดการศึกษาให้ลูกหลานของตัวเองและเน้นการศึกษาเพื่อให้มีงานทำและฉลาดในการใช้ชีวิตและควรจะมีกองทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาให้ตรงเป้าหมายเช่นกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีและกองทุนพัฒนาครูและคนไทยควรที่จะได้เข้าใจว่าการศึกษาที่ดีมีความหมายอย่างไร
งบประมาณให้หลุดนะครับเรื่องงบประมาณตีให้หลุด งบประมาณที่อาจจะต้อง เริ่มจากง่ายไปยากนะครับ แบ่งงบประมาณบางส่วนนะครับอาจจะทำเป็น2ลักษณะก็คือว่าอันหนึ่งเนี่ยแบ่งลงไปนำร่อง การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดซึ่งอันนี้ผมคิดว่าจะเป็น ห้องแลบนะครับผมเชื่อว่าเป็น reform lab แล้วกันที่เราจะทดลองเรื่องหลักสูตรเรื่องครูเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงไปทำในระดับพื้นที่ อันที่2อาจจะต้องแบ่งเงินมาส่วนหนึ่งนะครับมาทำกองทุนที่มันจะยืนระยะการปฏิรูประยะยาวได้อย่าลืมว่ารัฐบาลอยู่แค่ปีครึ่งเท่านั้นนะครับ
มิติการปฏิรูปวิธีคิดและจิตวิญญาณ เลขาธิการมูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาสระบุว่าที่ผ่านมาการปฏิรูปในไทยมักจะมุ่งไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางวัตถุนิยม การศึกษาก็เพื่อการแสวงหาวัตถุ และถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้ความสำคัญกับวิธีคิดและการศึกษาที่เน้นเรื่องของคุณค่าและความหมายของชีวิต
ระบบคุณค่าระบบ ศาสนาของสังคมไทย ในฐานะที่ เราก็เป็นชาวพุทธแล้วก็ศาสนาพุทธยังมีคุณลักษณะนี้ ที่เปิดกว้าง ท่านการปฏิรูประบบคิดเรื่องศาสนาเนี่ย น่าจะถึงเวลา ไม่กล้าที่จะเสนอ คำอีกคำหนึ่ง ที่มาคานกับคำว่าทุนวัตถุบริโภคประชาธิปไตยนิยมแต่อยากจะขอลองถ้าปฏิรูปรอบนี้ ลองปฏิรูปให้เป็นธรรมนิยมได้ไหม
ในเวทีพูดถึงการปฏิรูปสื่อที่เน้นการปฏิรูป2เรื่องใหญ่ๆก็คือการปฏิรูปโครงสร้างสื่อโดยมีกสทช.
เอาอดีตเป็น
กำกับดูแลและออกแบบให้สื่อมวลชนแข่งขันกันได้อย่างเสรีเพื่อทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น
แล้วก็วางอนาคตไปข้างหน้าให้ภาคส่วนของออกไปนะครับ ก็การปฏิรูปถ้าจะต่อ
และการปฏิรูปเนื้อหา
และยังมีภาคสังคมอย่างเช่นครอบครัวนะครับ
ที่มุ่งเน้นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
บางรายการพ่อแม่ไม่
และต้องเพิ่มความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นค่ะ
ก็คงเป็นเพียงแต่เป่าให้ดูว่าจะเอา อย่างไรก็ตามแต่ท่าน
โดยในการเสวนาในวันนี้ดิฉันก็ได้เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะซึ่งเป็นเวทีที่ได้รวบรวมตัวแทนของ Eisenhower Fellowship ในประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอยู่ที่ประเทศสหรัฐจุดประสงค์ก็คือต้องการสร้างเครือข่ายจากผู้นำทั่วโลกค่ะ